สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคอนเทนต์ดีๆจากฝ่ายวิจัยหลักทรัพย์บัวหลวงกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้เราไม่ได้จะมาแนะนำเป็นหุ้นรายตัวนะคะ แต่ว่าเราจะมาพูดถึงเทรนด์ใหญ่ของโลกกัน Knowledge Sharing ตอนที่สองนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึง อี วี ค่ะ เริ่มกันที่ภาพรวมในตลาดโลกนะคะ อี วี ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั่วโลกเติบโตขึ้น หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรถทั้งหมดค่ะ ซึ่งก็เกิดมาจากแรงผลักดันของรัฐบาลในประเทศต่างๆนะคะ ที่เด่นๆเลยก็จะมีแคมเปญ อี วี thirty at thirty ค่ะ ซึ่งเป็นความร่วมมือของรัฐบาลใน สิบสาม ประเทศ ตั้งเป้าหมายร่วมกันว่าภายในปี สองพันสามสิบ จะมียอดขายรถ อี วี เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรถทั้งหมดค่ะ ซึ่งนโยบายของไทยเองก็มีรูปแบบมาจากนโยบายนี้ด้วยนะคะ ซึ่งในระยะสั้นถึงกลางเนี่ย อี วี จะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ในรัสเซียและยูเครน รวมไปถึงสถานการณ์เศรษฐกิจนะคะ ซึ่งก็จะทำให้วัตถุดิบขาดแคลน หรือว่ามีราคาสูงนะคะ อย่างเช่นราคาโลหะที่ใช้ทำแบตเตอรี่เนี่ยก็พุ่งสูงเลย อย่างเช่นในกราฟเนี่ยก็จะเห็นลิเธียมนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีค่าไฟในยุโรปที่พุ่งขึ้น สามถึงเจ็ด เท่าเลยค่ะ แต่เราก็มองว่าในระยะยาวนะคะ ภาพของ อี วี ก็ยังเติบโตอย่างต่อเนื่องอยู่ค่ะ มาต่อที่ภาพตลาด อี วี ในไทยนะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เติบโตขึ้น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน คันค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่นับ เอช อี วี เพราะว่าทั่วโลกเนี่ยเขาจะไม่นับ เอช อี วี เป็น อี วี นะคะ ก็จะทำให้ยอดขาย อี วี ในไทยอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรถทั้งหมด ซึ่งต่ำกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ของทั่วโลกนะคะ ในขณะที่ทางด้านสถานีชาร์จเนี่ยล่าสุดไทยมี เก้าร้อยสี่สิบสี่ สถานีค่ะ ซึ่งก็ยังตามหลังทั่วโลกอยู่เหมือนกันค่ะ เมื่อมองในแง่ของจำนวนรถ อี วี ต่อสถานีชาร์จค่ะ สำหรับเป้าหมาย thirty at thirty ของไทยนะคะ ตั้งเป้าว่าในปี สองพันสามสิบ จะมีการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน คัน และจะมียอดขาย สี่แสนสี่หมื่น คันค่ะ ซึ่งก็จะเกิดมาจากมาตรการของภาครัฐนะคะ ที่จะมีการลดภาษีสรรพสามิต ลดอากรศุลกากร แล้วก็มีเงินอุดหนุนให้ด้วยนะคะ ซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยก็จะออกมาที่ สองแสนห้าหมื่น บาท จนถึง หกแสน บาทต่อคันนะคะ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่น Ora Good Cat นะคะ ลดลงจากเกือบๆล้านบาทมาอยู่ที่ แปดแสน กว่าๆค่ะ ทีนี้เมื่อจะตัดสินใจซื้อ อี วี เนี่ยก็จะต้องมาดูที่ความคุ้มค่านะคะ ซึ่งค่ารถ อี วี เนี่ยจะแพงกว่าค่ารถที่ใช้น้ำมัน แต่ว่าค่าน้ำมันเนี่ยจะแพงกว่าค่าไฟฟ้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีจุดที่คุ้มทุนอยู่ ซึ่งเมื่อเราเทียบรถ อี วี กับรถยนต์ที่ใช้น้ำมันที่เทียบเท่ากันแล้วเนี่ย พบว่าตอนนี้มีแล้วนะคะที่จะมีจุดคุ้มทุนที่ต่ำกว่า หนึ่งแสน กิโลเมตร อย่างเช่น เอ็ม จี ซี เอส อี วี ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ได้รับเงินอุดหนุนด้วยค่ะ ทีนี้ในไทยมีบริษัทไหนที่มีความเกี่ยวข้องกับ อี วี บ้างนะคะ เริ่มกันที่ผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ค่ะ แต่เดิมก็ไม่ค่อยได้มีการผลิตชิ้นส่วนเครื่องยนต์อยู่แล้ว และในปัจจุบันเองเนี่ยก็มีการผลิตชิ้นส่วนส่งให้ อี วี อยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นนับว่าไม่ได้โดน disrupt นะคะ นอกจากนี้ยังมีที่ได้ประโยชน์เช่นผู้ผลิตชิป เพราะว่า อี วี แต่ละคันมีชิปที่มากกว่าเดิมค่ะ ต่อมาที่บริษัทจากอุตสาหกรรมอื่นนะคะ ก็มีการเข้ามาร่วมกับวงการ อี วี เช่นกัน อย่างเช่นผู้ให้บริการสถานีชาร์จนะคะ ที่เด่นที่สุดเลยก็จะเป็น อี เอ ค่ะ ที่มีสถานีชาร์จ สี่ร้อยสิบเจ็ด สถานีจากทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบสี่ สถานีในประเทศไทยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีที่เป็นพันธมิตรอย่างเช่น Siri มีทำที่ชาร์จในโครงการ แล้วก็มี ซี พี ออ ทำที่ชาร์จหน้าเซเว่นนะคะ แล้วก็มีบ้านปู บี ซี พี ที่จะเป็นลงทุนในสตาร์ทอัพค่ะ ต่อที่ผู้ผลิตที่ชาร์จนะคะ ก็จะมี Delta อี เอ Ford ค่ะ สำหรับด้านผู้ผลิตแบตเตอรี่นะคะ ส่วนใหญ่จะมาในรูปแบบของการเป็นพันธมิตรกับบริษัทแบตเตอรี่ในต่างประเทศที่มีเทคโนโลยีเหล่านั้นนะคะ อย่างเช่น อี เอ และ จี พี เอส ซี ค่ะ ต่อมาที่ผู้ผลิตรถ อี วี ในไทยเลยนะคะ อี เอ ก็มีการผลิตเช่นกัน โดยเป็นแบรนด์ชื่อว่า Mine นะคะ มีผลิตรถยนต์ เรือ บัส แล้วก็รถบรรทุกค่ะ สำหรับบ้านปูนะคะ มีการผลิตรถตุกตุก อี วี ที่ใช้ในแอป MoveMe นะคะ มีการผลิตเรือ แล้วก็รถยนต์ อี วี ขนาดเล็กค่ะ สำหรับปตทนะคะ ก็มีการร่วมทุนกับ Foxconn จัดตั้ง Horizon Plus ซึ่งในที่สุดจะมีกำลังการผลิตรถ อี วี ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คันต่อปีเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นก็ยังคงมี Next แล้วก็ ซี เอช โอ ที่ผลิตบัส อี วี ค่ะ ทีนี้ก็มีการตั้งคำถามกันนะคะว่าไทยยังคงเป็นฐานการผลิตในภูมิภาคนี้ต่อไปได้หรือไม่ ซึ่งเมื่อเราเทียบกับเพื่อนบ้านแล้วเนี่ยก็จะมีไทยกับอินโดนีเซียที่รัฐบาลให้การสนับสนุนอย่างจริงจังนะคะ แต่ว่าในอินโดนีเซียเนี่ย มีนิกเกิลที่ใช้ทำแบตเตอรี่ ในขณะที่ไทยเนี่ยไม่มี ซึ่งเราก็มองว่าเนี่ยเป็นจุดอ่อนของไทย แต่ว่ายังไม่ใช่จุดตายนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรามาดูในประเทศจีนเป็นต้นเนี่ย จีนเนี่ยสุดท้ายต้องไปพึ่งพาการขุดเหมืองในต่างประเทศ อย่างเช่นในแอฟริกานะคะ แต่ว่าจีนเนี่ยสามารถเป็นผู้นำในขั้นตอนที่เหลือทั้งหมดของ supply chain ได้ เป็นเพราะว่าจีนเนี่ยเป็นผู้นำเทคโนโลยีค่ะ นี่เราก็มองว่าการที่รัฐบาลไทยสนับสนุนให้มีการเรียนรู้เทคโนโลยี รวมถึงการที่ภาคเอกชนมีการลงทุนเนี่ย เราก็มองว่าจะทำให้ไทยยังคงเป็นฐานการผลิตได้ต่อไปค่ะ สำหรับรายละเอียดนะคะ สามารถติดตามได้ในรายงานฉบับเต็มเลยนะคะ สวัสดีค่ะ